สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทครับผมครูรามติวารีครับ
ผมครูจอมพักนวลดีครับ
วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อของงานเนื่องจากแรง ไม่คงตัวนะครับก็คือตัวแรงเองมีค่าไม่คงตัวนะครับแล้วเราจะหางานของแรงนั้นได้อย่างไรนะครับก่อนมาดูที่จุดประสงค์ของการเรียนรู้ครับนะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ของหัวข้อนี้ก็คือ วิเคราะห์นะครับ และคำนวณงาน ของแรงไม่คงตัวนะฮะ ได้จากพื้นที่ภายใต้กราฟระหว่างแรงกับตำแหน่ง ถ้าเราได้ติดตามก่อนหน้านี้ก็คือ แม้กระทั่งแรงคงตัวเนี่ยเราก็เริ่มต้นมาให้แล้วก็คือเราสามารถหางานโดยใช้กราฟได้เหมือนกันนะครับนะแต่นี้คือแรงมีค่าไม่คงตัวแต่ว่าเราจะหางานจากพื้นที่ใต้กราฟเหมือนกันนะครับนะ ในกรณีของรูปนี้ก็คืองานของแรงมีค่าไม่คงตัวนะครับนะที่ เปลี่ยนแปลงสม่ำเสมอไม่คงตัวแต่เปลี่ยนแปลงสม่ำเสมอนะครับก็มีกราฟของแรงแกนตั้งนะครับแรงแกนตั้งแล้วก็ระยะการกระจัดแกนนอนก็คือ x นะครับ ลักษณะของกราฟก็คือเป็นเส้นตรงนะครับนะ มีการกระจัดสูงสุดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับและแรงมีค่าเท่ากับ สิบ นิวตันเริ่มต้นจาก ศูนย์ ศูนย์ นะครับก็คือตอนที่การกระจัดเท่ากับ ศูนย์ แรงก็มีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ นะนี่คือการกระจัดสูงสุดนะครับก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับ อันนี้คือแรงที่เราพอตมานี่คือแรงดึงในสปริงก็คือเอาวัตถุไปผูกปลายสปริงนะครับแล้วก็เราดึงวัตถุนะครับ แรงที่ใช้ดึงสปริงก็คือ F ในระยะยืดของสปริงก็คือตัว x นะครับแล้วเราก็นำมาเขียนกราฟนะครับนะ เราจะหางาน งานของแรงนี้นะครับนะครับซึ่งก็คือหาได้จากพื้นที่ภายใต้กราฟก็คือตรงนี้ครับ พื้นที่ภายใต้กราฟสามเหลี่ยมนะครับก็คือ เริ่มต้นจากการวิเคราะห์แรงเฉลี่ยแรงเฉลี่ยที่เกิดขึ้นจากแรงเริ่มต้นก็คือศูนย์กับแรงสูงสุดก็คือสิบนิวตันนะครับแรงเฉลี่ยก็คือแรงที่ตำแหน่งเริ่มต้นบวกกับตำแหน่งปลายนะครับแล้วก็หารสองก็คือตามสมการนี้นะครับ งานนะครับงานของแรงนี้ก็คือแรงเฉลี่ยนะครับคูณกับการกระจัด นะครับก็เอาแรงเฉลี่ยมาแทนค่าลงไปในนี้นะครับอันนี้คือการกระจัดนะครับก็ได้ออกมาเป็นงานมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า จูลนะครับนะฮะ
อันนี้ก็เปรียบเทียบกับลองการคำนวณแบบพื้นที่ใต้กราฟดูนะครับ
พื้นที่ใต้กราฟเมื่อกี้เราหาโดยใช้แรงเฉลี่ย
แรงเฉลี่ยครับ
แรงเฉลี่ยนะครับแรงเฉลี่ยทีนี้ถ้าเราหาจากพื้นที่ใต้กราฟก็คือสามเหลี่ยมก็คือหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของฐาน
ครับ
แล้วก็คูณกับสูงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ได้พื้นที่ของสามเหลี่ยมอันนี้
สูง
เอ บี ซี มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือฐานนะครับแล้วก็คูณสูงก็คือสิบนิวตันนะครับก็ได้คำตอบแบบเดียวกับที่เราใช้แรงเฉลี่ยหามานะครับนะ ในกรณีของแรงที่มีค่าไม่คงตัวแต่มีค่าเปลี่ยนแปลงที่ไม่สม่ำเสมอ นะครับ
ครับ
อย่างกรณีนี้ก็คือ ถ้าเราเขียนกราฟระหว่างแรงกับการกระจัดนะครับก็จะเห็นว่าแรงในเริ่มต้นก็คือตามเส้นกราฟนี้ก็คือขึ้นไป นะ จากความสัมพันธ์เดิมก็คือเราจะหาพื้นที่ใต้กราฟ
ครับ
แต่มันจะไม่ง่ายเหมือนกับกรณีของแรงที่เปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอนะครับนะฮะเราจะมาดูว่าแล้วเราหาพื้นที่ภายใต้กราฟอันนี้ได้อย่างไรนะครับ
สม่ำเสมอครับ
นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่ที่กำลังดูหัวข้อนี้อาจจะไม่มีความรู้เรื่องของแคลคูลัสนะครับเพราะฉะนั้นการหาพื้นที่โดยใช้หลักการของแคลคูลัสก็คืออินทิเกรตเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินนะฮะยังไม่มีความรู้นะครับแต่อันนี้คือเป็นการปูปูความรู้เบื้องต้นไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไปใช้ในอนาคตก็คือในการหาพื้นที่ของลักษณะของแรงที่มีกราฟเป็นเส้นโค้งลักษณะนี้นะครับก็คือเราจะแบ่งพื้นที่ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆโดยเริ่มต้นจาก เอ็กซ์ ไอ และมีความกว้างตัวนี้คือ delta เอ็กซ์ ไอ และถือว่า delta เอ็กซ์ ไอ นี้มีค่าน้อยๆนะครับ ส่วนแรง เอฟ หนึ่ง ก็คือเป็นแรงที่ตำแหน่งกึ่งกลางก็คือ F เฉลี่ย
F เฉลี่ย
เพราะฉะนั้นถ้าเราหาพื้นที่ของแท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ครับ มันก็ได้ว่ามีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง คูณกับ delta เอ็กซ์ หนึ่ง นะฮะ แล้วถ้าเราใช้หลักการนี้ในการหาพื้นที่ของแต่ละสี่เหลี่ยมไปเรื่อยนะครับแล้วมารวมกันเอามาบวกกันนะครับก็จะได้พื้นที่ทั้งหมดนะครับซึ่งพื้นที่ทั้งหมดก็คืองานทั้งหมดนั่นเองนะฮะเริ่มต้นจาก เอ็กซ์ ไอ ไปถึง เอ็กซ์ เอฟ ก็คือตัวแรกตัวนี้ไปถึงตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ เอฟ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิธีการแบ่งสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับเราก็มารวมกันก็คือพื้นที่มารวมกันทั้งหมดก็จะได้งานออกมานะครับ แต่ถ้าหากว่านักเรียนมีความรู้เรื่องของ integrate นะฮะหรือมีความรู้เรื่องแคลคูลัสแล้วอันนี้ก็คือเราจะทำได้ในอนาคตนะฮะเมื่อคณิตศาสตร์ไปถึงนะครับ ตอนนี้คุณครูจอมพักมีตัวอย่างตัวอย่างของการคำนวณในเรื่องของงานของแรงที่มีค่าไม่คงตัวนะครับเรามาฝึกประสบการณ์กันครับ
ไม่คงตัวครับ ครับ ก็คือตัวอย่างก็คือ เป็นแรงที่กระทำต่อมวล สองจุดสาม กิโลกรัมนะครับ ก็ ให้เป็นดังกราฟเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ตำแหน่งที่ x เท่ากับศูนย์ถึงตำแหน่งที่ x กำลังบวกสิบสองเมตรนะครับ จะสังเกตได้ว่าในแต่ละช่วงช่วงตำแหน่งนะครับ แรงจะมีค่า
เปลี่ยนแปลงเป็นช่วงๆนะกราฟอันนี้นะฮะก็คือกราฟแกนตั้งเป็นแรงนะครับ
เปลี่ยนแปลงครับ ครับ
และมีค่าของแรงเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นทีละช่วงทีละช่วงแต่ว่าคงตัวในช่วงของตัวเองนะครับอย่างเช่นจาก
เปลี่ยนแปลงเป็นช่วงช่วงช่วง
ศูนย์ถึงสอง เมตร ศูนย์ถึงสอง เมตรเนี่ยแรงมีค่าเพิ่มขึ้นจากศูนย์นิวตันไปถึงห้าสิบนิวตัน
ครับ
แต่พอไปถึงสอง สองถึงห้าเมตรแรงมีค่าคงตัวนะครับนะก็เปลี่ยนแปลงเป็นช่วงๆไปนะครับต่อเลยครับ
ครับ ครับทีนี้ตัวโจทย์เขาจะให้เรามาหาทั้งหมดสามช่วงนะครับ ก็คือช่วงแรกก็คือตั้งแต่ศูนย์นะครับถึงห้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาพื้นที่ในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่สองก็คือตั้งแต่เจ็ดเมตรนะครับ ถึงสิบเอ็ดเมตรนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตั้งแต่ห้านะครับ ตรงนี้ถึงสิบสองเมตรนะครับ
ก็คือไปทั้งหมดเลย
อ่าครับ
นะฮะ
ก็เดี๋ยวจะมาดูวิธีทำในแต่ละช่วงเลยนะครับอ่า
แต่ละช่วงครับนะฮะ
ก็ช่วงแรกก็เราก็จะคำนวณจากพื้นที่นะครับสองพื้นที่นะครับ ก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมตั้งแต่ศูนย์ถึงสองนะครับ
ครับ
ก็จะได้เป็น
รวมกับสี่เหลี่ยมต่อไปก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับนะ
อ่าครับ อ่าจะใช้แบบเป็นคำนวณด้วยสี่เหลี่ยมคางหมูก็ได้ หรือว่าแยกเป็นสองพื้นที่สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับก็
สองพื้นที่มาบวกกันก็ได้นะครับนะฮะ
คำตอบก็คือนะหาพื้นที่ใต้กราฟมาได้ครับสองร้อยจูลนะครับ
ก็คือพื้นที่ภายใต้กราฟของช่วงนี้คืองาน
ครับ งานครับ
และงานก็มีค่าเท่ากับสองร้อยจูลนะครับนะ
ร้อย จูลนะครับอ่าอันนี้ก็คือวิธีสำหรับคิดในช่วงที่หนึ่งนะครับ ต่อมาลองดูช่วงที่สองนะครับ ก็เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ
ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าช่วงนี้กราฟไปอยู่ด้านล่าง
ด้านล่างของ
นะเพราะฉะนั้นถ้ากราฟไปอยู่ด้านล่างก็คือพื้นที่จะต้องติดลบนะครับนะสังเกตข้อสังเกตนะครับนักเรียนครับเพราะฉะนั้นงานในช่วงนี้ต้องมีเครื่องหมายเป็นลบได้เท่าไหร่ครับ
ลบนะครับ อ่า อ่าครับก็พอคำนวณพื้นที่ก็จะได้เป็นงานก็คือติดลบนะครับ เพราะว่าอยู่ด้านล่างนะครับหก
ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเหมือนกันเป็นสามเหลี่ยมนะครับสุดท้ายก็ได้งานออกมามีค่าเท่ากับลบหกสิบจูลครับ
คูณสูงนะครับ ครับผม ก็ต่อไปก็เป็นอันสุดท้ายนะอันนี้ก็จะค่อนข้างซับซ้อนหน่อยก็คือจะมีทั้งพื้นที่ที่เป็นบวก แล้วก็พื้นที่ที่เป็นลบนะครับ
ก็คือด้านบนเป็นบวกด้านล่างเป็นลบด้านล่างเรามีข้อมูลเดิมอยู่แล้วนะครับนะฮะส่วนด้านบนเนี่ยต้องหาเพิ่มนะครับนะฮะ
บวกครับ ครับ ครับก็ เพราะฉะนั้นวิธีคิดก็คือเราก็ให้ให้พื้นที่ของด้านบนเนี่ยเป็นบวกนะครับ ก็จะมีค่าเป็นบวกนะครับ ส่วนพื้นที่ด้านล่างก็จะ
หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงฐานก็คือสองหน่วย
อ่า ครับ ครับ
สูงก็คือเท่าไหร่ครับห้าสิบนิวตันนะครับนะ
อ่าสูงห้าสิบนิวตันนะครับ
นะ
ก็แล้วก็เอามาบวกนะครับ ก็จะมีติดลบตรงหน่วยลบสามสิบนิวตันตรงนี้ครับ
ก็คือสุดท้ายนะฮะมันก็คือเหลือลบสิบจูล
นะครับ อ่าครับ
นะแสดงว่าพื้นที่ด้านล่างมากกว่าพื้นที่ด้านบนนะครับ
ก็ ก็คือลบสิบจูลนะครับ ก็คือ
นะ
ครับทำงานเป็นติดลบนะครับในช่วงที่ ห้า เมตรถึง สิบสอง เมตรนะครับ
ข้อสังเกตนะครับก็คือตั้งแต่ สิบเอ็ด สเกล สิบเอ็ด ตรงนี้ครับนะ ไปถึง สิบสอง เพราะว่านี่เรากำลังหางานถึง สิบสอง ใช่ไหมครับห้าถึงสิบสอง
ครับ
นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าตั้งแต่ สิบเอ็ด เมตร ไปถึง สิบสอง เมตรเนี่ยแรงมีค่าเป็น ศูนย์ นะมันอยู่บนแกน x นะครับก็คือแกนของการกระจัด นั่นคือพื้นที่ส่วนนี้มีค่าเป็น ศูนย์
ศูนย์ครับ
นะพื้นที่ส่วนนี้มีค่าเป็นศูนย์นะครับก็ได้ถูกรวมไว้อยู่ในนั้นแล้วนะครับโอเคครับ
โอเคครับ
และนี่ก็คืองานของแรงที่มีค่าไม่คงตัวซึ่งเราก็สรุปไปก็คือมีทั้งแรงที่เพิ่มขึ้นสม่ำเสมอ
ไม่คงตัวครับ เสมอครับ
กับแรงที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่สม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องไปทบทวนก็คือความรู้เรื่องการหาพื้นที่นะครับเพราะว่าเมื่อเรามีกราฟหรือมีสมการแล้วไปเขียนกราฟเองก็ตามทีนะครับก็คือสิ่งที่เราจะ
ครับ
ต้องหาก็คือหาพื้นที่ใต้กราฟนะเพื่อที่จะนำมาสรุปเป็นงานของแรงที่มีค่าไม่คงตัวนะครับก็ไปทบทวนในเรื่องของคณิตศาสตร์ด้วยครับ